ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
<laughs> ลูกว่าเจ้ามาเนี่ย ฮะ ลูกว่าเจ้ามาลูก
ลุงคนถ่ายหยอกเลยนะ
ตาย
ถ่ายลุงหยอก
เฮ้ย อะไร กระดาษเขาดูกระดาษเขาดู กระดาษเขาก็ดู กระดาษเขาก็ดู มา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  มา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  ว้า
เอาเอา
พูดอะไร ลูกกระดาษลูกกระดาษเขาก็ดู
เอาเอาเอาลุงเสียแล้วลุง
เอ้ย
ขาเป็นขนมันอ่อน
เจ๊เกี้ยว จ้า เดี๋ยวต้องจ๋าแล้วเหรอ ลูกจ๋าลูกจ๋า มาเลย หาลูกมาหาลูก นี่
จ๊ะเอ๋
ตั้งไงป้าจ๋า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ